เพราะ SeaChange คือหมายถึงแบบเปลี่ยนเหมือนพลิกโฉม SeaChange® 2030 เนี่ยต้องเล่าก่อนว่ามันต่อยอดจากกลยุทธ์ความยั่งยืนที่เราเคยออกไปเมื่อปี 2016 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือเราโฟกัสเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับของอุตสาหกรรมอาหารทะเลให้มีความยั่งยืนมากขึ้น แล้วเราก็ประสบความสำเร็จมากมายและตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2020 นะครับ อย่างเช่นเราได้อันดับ 1 Dow Jones Sustainability Index ที่วัดเรื่องความยั่งยืนของอุตสาหกรรมอาหารทะเลเนาะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราเคยได้รับรางวัลเรื่องของเป็นตัวอย่างที่ดีของธุรกิจและสิทธิมนุษยชน จากกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราเคยได้รับ รางวัลชมเชยจาก Thomson Reuters Foundation เรื่อง Stop Slavery Award หรือเรื่องของการเป็นตัวอย่างธุรกิจที่ดีที่การทำงานเรื่อง address เรื่องแรงงานบังคับเป็นต้นนะครับ พอเราทำจนถึง 2020 เนี่ยได้รับความยอมรับแล้วเนี่ยเรามองว่าเรายังจะต้องทำมีเรื่องอะไรให้ทำเยอะเรื่องความยั่งยืนนะครับ เราก็เลยมองเป้าไว้ว่า SeaChange® 2030 ที่เพิ่งออกไปเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันโดยจะเป็นกลยุทธ์ที่เราจะมองทุกมิติเลยของเรื่องของความยั่งยืนทั้ง supply chain ทั้งห่วงโซ่เนาะตั้งแต่เรื่องของหาวัตถุดิบ อาหารทะเลที่มีความรับผิดชอบ ไปถึงเรื่องของกระบวนการผลิตที่ลด carbon footprint ลดของเสียให้เหลือเป็นศูนย์ จนไปถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผู้บริโภค และมีบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับ โดยที่กลยุทธ์ตัวนี้เนี่ย เรามองว่าเราจะต้องทำงานกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะมาก และต้องลงทุนเยอะมาก เราเลยตั้งไว้ว่า ใน 8 ปีข้างหน้าเนี่ยครับเราจะลงทุนด้วยเงิน 200 ล้าน US ดอลลาร์นะครับหรือเทียบเท่ากับกำไรสุทธิของไทยยูเนียนปี 2022 ทั้งปี ชื่อ SeaChange เนาะจริงๆมันเป็นคำหนึ่งในภาษาอังกฤษที่มันหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่เราก็คือเล่นคำด้วย เพราะ SeaChange คือหมายถึงแบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเหมือนพลิกโฉมนะครับ เพราะฉะนั้นและอีกการหนึ่งที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมซีฟู้ดมันก็มีคำว่า Sea เนาะโดยที่เราตั้งเป้าไว้ว่าตั้งแต่ตอนปี 2016 เนี่ยคือเราในฐานะเป็นยักษ์ใหญ่นะครับของธุรกิจอาหารทะเล การทำงานความยั่งยืนเราเลยไม่ได้โฟกัสเฉพาะ ในโรงงานหรือในห่วงโซ่ของเราเอง แต่เราต้องการช่วยทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยครับให้มันดียิ่งขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า SeaChange แล้วในกลยุทธ์เก่าคือเป็น Changing Seafood for Good นะครับ แล้วมันก็ต่อยอดมาถึงปัจจุบันที่ เรามองว่าเรายังต้องเป็นผู้นำเรื่องการเปลี่ยนแปลงความยั่งยืนต่อไป ครับก็มีหลายๆด้านนะครับถ้าเรามองพูดถึงไปของ SeaChange เนี่ยเราจะมี 11 พันธกิจนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนมีทั้งเรื่องของมิติของความยั่งยืนของคนและมิติความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเป็นด้านของคนเป็นต้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการทำงานเรื่องขับดันสิทธิแรงงานสิทธิมนุษยชนนะครับรวมถึงสุขภาพและโภชนาการที่ดีของคนในชุมชนรวมถึงผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าของเรา มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะผลักดันการเปลี่ยนแปลง นะครับในด้านที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็อย่างเช่นเราจะมีเรื่องของการลด carbon footprint นะครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งในโรงงานเราเองและห่วงโซ่อุปทาน ลดของเสียส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นต้นนะครับ โดยที่เราจะพลิกโฉมเนี่ยเนื่องจาก ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเองเป็นผู้นำเราเป็นยักษ์ใหญ่เนาะแต่เราก็จะทำงานร่วมกับองค์กรชั้นนำทั่วโลกด้วยเช่นกัน นะครับที่เขาจะไปช่วยต่อยอดแล้วก็สานต่อภารกิจตรงนี้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นทั่วทั้ง industry อย่างเช่น NGO ที่ชื่อว่า Sustainable Fishery Partnership นะครับ The Nature Conservancy Global Ghost Gear Initiative เป็นต้นครับ หนึ่งก่อน เรื่องของ vision วิสัยทัศน์ของธุรกิจไทยยูเนียนที่เรามีมานานแล้วก็คือเป็นเราอยากจะให้เป็น ธุรกิจอาหารซีฟู้ดที่มีคนเชื่อถือมากที่สุดเนาะเป็น World Most Trusted Seafood Leader เพราะฉะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์เราหาได้ไม่ยั่งยืน เนาะ มันไปสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของบริษัท ของลูกค้าของนักลงทุนแล้วก็ผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเลยเรื่องความยั่งยืนมันเลยเป็นอยู่ในฝังอยู่ใน DNA การทำงานของธุรกิจแล้ว ในส่วนที่2เนี่ย <coughs> ตอนที่เราออกแบบกลยุทธ์ SeaChange ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงชุดใหม่ล่าสุดตัวใหม่ของ 2030 เนี่ย เรามีการไปศึกษาเนาะว่าความต้องการของผู้บริโภค ความต้องการของลูกค้าเรานักลงทุนต่างๆ NGO เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นว่าความยั่งยืนเนี่ย มันเป็นความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะครับสิ่งที่เรา แปลลงในพันธกิจ 11 อันเนี่ยก็คือสอดคล้องกับตรงนั้น รวมถึงกฎหมายต่างๆของประเทศทั่วโลกนะครับที่เราจะต้องส่งออกสินค้าด้วยก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนที่เข้มข้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทก็เลยมองว่าเราจะไม่ทำแบบเป็นการตั้งรับและรอให้กฎหมายหรือลูกค้าบีบเรา เราจะเอาตรงนี้เอามาทำเป็นแบบ proactive เนาะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นะครับผมยกตัวอย่าง 2 อย่างแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง ก๊าซเรือนกระจกเนาะคือในต่างประเทศเองก็จะมีกฎหมายบางตัว อย่างของยุโรปแล้วกัน CBAM เป็นต้นนะครับ ที่จะมีเรื่องของบางอุตสาหกรรมจะเริ่มได้ผลกระทบแล้วว่าจะต้องวัด carbon footprint ต้องหาวิธีการ verify วัด carbon footprint แล้วก็ลด carbon footprint ปัจจุบันตรงนั้นมันอาจจะยังไม่กระทบถึงอุตสาหกรรมซีฟู้ดเราไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมหนักนะครับแต่สิ่งที่เราได้รับโจทย์มาก็คือลูกค้าเริ่มถามแล้วว่า Product ที่เราผลิตให้เขามี carbon footprint เท่าไหร่ เรามีแนวทางการลดแล้วยัง นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในพันธกิจที่อยู่ภายใต้ SeaChange 2030 เนี่ยก็คือเราจะมีเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยครับตั้ง goal ไว้ที่มันสอดคล้องกับหลักการของ Paris Agreement นะครับนั่นก็คือลดไป 42% ภายในปี 2030 แล้วก็ไปถึงสิ่งที่เรียกว่า Net Zero หรือสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 นะครับ แล้ว goal ตรงนี้เนี่ยได้รับการรับรองจากองค์กรที่เรียกว่า Science Based Target Initiative หรือ SBTI นะครับแล้วก็นับว่าเป็นบริษัทอาหารทะเล ระดับโลกรายแรกที่ได้รับการรับรองตรงนั้น ปัจจุบันนะครับเราโฟกัสเรื่องของการไป ทำให้ทั้งในโรงงานแล้วก็ supply chain เนี่ย ลด carbon footprint ของตัวเองเรายังไม่ได้พึ่งพาเครดิตนะครับอย่างเช่นภายในโรงงานแน่นอนเรื่องของการปรับปรุงนะครับเรื่องประสิทธิภาพของการใช้พลังงาน การใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะครับหรือการลดและยุติเรื่องของการใช้ถ่านหินเป็นต้น ในระดับ supply chain สิ่งที่ ผมเริ่มทำไปแล้วนะครับส่วนตัวในงานเนี่ยเช่นเรื่องของโครงการกุ้งคาร์บอนต่ำนะครับเราเองไม่ได้เป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งเนาะแต่ว่าเราก็ซื้อกุ้งพวกนี้ในฟาร์มเพราะฉะนั้น carbon footprint ในระดับฟาร์มของเกษตรกรก็เป็น carbon footprint ของเรา เราก็มีการไปทำงานร่วมกับเกษตรกรในโครงการ Pilot นะครับรวมถึงคนที่เป็นเทคโนโลยี provider จัดสรรเทคโนโลยีลงในฟาร์มรวมถึงสถาบันการเงินเพื่อไปดูว่าเราจะผลิตกุ้งที่คาร์บอนต่ำได้ยังไงเช่นไปสนับสนุนให้เกษตรกรใช้พลังงานหมุนเวียนในฟาร์มมากขึ้น หรือใช้อาหารกุ้งที่มีความยั่งยืนและมีคาร์บอนต่ำ ผมว่ามันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับของบริษัท อย่างที่เราบอกเนาะว่ามันเป็นเรื่องของใบอนุญาตทางสังคมหรือ License to Operate นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตรงนี้มันจะสร้างความได้เปรียบอยู่แล้ว ครับเพราะสุดท้ายแล้วมันคือเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ Investor ต้องการสังคมต้องการนะครับ ผมอาจจะยกตัวอย่างที่แบบเห็นรูปธรรมชัดเจนเลยก็คืออย่างเช่นเรื่องของสิ่งที่เราออกว่า Tuna Commitment ในปี 2016 ที่เรามี Commitment ว่าเราภายในปี 2020 75% ของทูน่าที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของไทยยูเนียนเนี่ยจะต้องได้รับการจัดหาอย่างมีความรับผิดชอบ แล้วในนั้นมันก็จะมีกฎเกณฑ์เนาะว่าอะไรที่เรียกว่าความรับผิดชอบอย่างแท้จริง แต่พอหลังจากเราไปออกพันธกิจตัวนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าลูกค้าหรือคู่แข่งอะไรเงี้ยครับเขาก็ออกพันธกิจอะไรที่มันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นตรงนั้นมันก็ไปเป็นจุดพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยสุดท้ายเราก็ไปช่วยอุตสาหกรรมเกิดการเปลี่ยนแปลง คู่แข่งหรือคู่ค้าลูกค้าของเราเขาก็ออกมาแนวทางคล้ายๆกันด้วยเช่นกัน ทำประมงอย่างมีความรับผิดชอบผมมองว่าเป็น2ด้านแล้วกันเนาะคือมันจะต้องมีความรับผิดชอบเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็สิทธิแรงงานกับมนุษยชนนะครับ สิทธิแรงงานมนุษยชนแน่นอนว่า เจ้าของเรือประมงกัปตันเรือเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของประมงเรื่องของสิทธิแรงงานนะครับในประเทศไทยก็คือตามกฎหมายไทยถ้าเป็นเรือของเราใน supply chain ต่างประเทศก็ดูอิงตามกฎต่างประเทศนะครับเป็นต้นอันนี้รวมถึงแรงงานที่เป็นแรงงานท้องถิ่นแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวด้วย <coughs> ถ้าในเรื่องสิ่งแวดล้อมแน่นอนทำตามกฎหมาย IUU ขั้นต่ำ นะครับเราก็ต้องให้มั่นใจได้ว่าตัวซัพพลายเออร์เนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎหมาย IUU เขาสามารถตรวจสอบวัตถุดิบได้กลับไปถึงแหล่งต้นตอนะครับเขาต้องมีระบบเรื่องของการ trace ได้ว่าปลามาจากเรือลำไหนนะครับมาจากใช้เครื่องมือประมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมถึงสิ่งหนึ่งที่เราออกใหม่ภายใต้ SeaChange® 2030 ก็คือเรื่องของภายใต้เรื่องของพันธกิจเรื่องประมงที่มีความรับผิดชอบเนี่ยเราก็มีตั้ง goal ไว้ว่า 100% ของเรือประมงใน supply chain ของเราเนี่ยจะต้องมีหลักการปฏิบัติที่ดีเรื่องของการป้องกันเรื่องการทำลายพวก สิ่งมีชีวิตที่ใกล้เสี่ยงสูญพันธุ์ถูกคุ้มครองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างในประเทศไทยก็อาจจะรู้ว่าอย่างเช่นเต่าหรือพยูนอะไรอย่างนี้เป็นต้น เราทำกับหลายองค์กรเลยนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ อย่างเช่นเรื่องของถ้าเป็นองค์กรหนึ่งเรียกว่า SeaBOS แล้วกันนะครับ Seafood Stewardship for Business นะครับก็ ตัวสั้นๆเรียกว่า SeaBOS เนี่ยคือเป็นการรวมตัวของธุรกิจยักษ์ใหญ่นะครับอาหารทะเลระดับโลกก็มีไทยยูเนียนแล้วก็มีบริษัทคู่แข่ง ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยเนี่ย มารวมตัวกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกับนักวิทยาศาสตร์นะครับนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเข้าใจมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนของท้องทะเลนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ไปขับเคลื่อนผลักดัน เอเจนดาที่เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนสำคัญเพื่อให้มันขยายผลทั่วโลกเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมคิดว่าหลายเรื่องอ่ะมันความยากคือ อย่างที่เรามองบางเรื่องเราสามารถ handle เองได้เราทำกับคู่ค้าหรือพันธมิตรเนาะที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเราไปเกิดความเปลี่ยนแปลงมันง่ายแต่บางเรื่องเนี่ย มันต้องทำแบบ หวังว่าจะไปขยายผล เราจะต้องไปฝากเรื่องให้กับองค์กรที่เป็นพันธมิตรเราเนาะในการไปขยายผล เพราะเราเองเราก็เป็นยักษ์ใหญ่ก็จริงเนาะแต่บางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของ climate change จะทำยังไงให้เรือประมง นะครับเขาลด carbon footprint ของเขาอย่างเงี้ยมันต้องไปฝากนักวิทยาศาสตร์เราต้องไปฝากองค์กรระดับโลกที่เขามาช่วยผลักดันเรื่องพวกนี้ให้กับเราเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นเรื่องของความยากการที่จะไปจุดประกายความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับที่มันเกินความควบคุมเราแต่นั่นก็คือมันต้องบอกว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานของกลยุทธ์ยั่งยืนเนาะพอเรามองว่าจะไป change seafood for good หรือเราจะไปพลิกโฉมอุตสาหกรรม เราก็จะไปดูเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมเองอย่างเดียวก็คงไม่ได้ผมคิดว่ามันสุดท้ายแล้วอะเราต้องมาทำงานร่วมกัน ถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมซีฟู้ด เดียวกันเนาะผมคิดว่า หลายๆธุรกิจก็คงจะได้รับเรื่องแรงเรื่องสังเกตเทรนด์กฎหมายต่างๆทั่วโลกเนาะโดยเฉพาะอยู่ในธุรกิจที่ประเทศไทยเราต้องส่งออกเนี่ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือเราคงต้องมาทำร่วมกันเราคงไปเวเดียวกันแหละ แล้วยินดีมากๆที่เราจะไปทำงานร่วมกับคู่ค้าคู่แข่งนะครับไปจุดประกายไปทำงานร่วมกัน